สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะในวันนี้นะคะจะมาพูดถึง 2 ประเด็นใหญ่ด้วยกันนะคะ ในสงครามของรัสเซียยูเครนกันต่อนะคะ ที่ก็ถือว่าเป็นการสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงในสงครามของยุคใหม่มากมายของเราที่เราจะได้เห็นกันในวันนี้ค่ะจากทางฝั่งของรัสเซียนะคะ ก็เป็นเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้านะคะ ที่ก็เป็นเปรียบเสมือนกับดวงตาอย่างหนึ่ง ในตอนนี้เนี่ยก็เจอปัญหาใหญ่ขึ้นมานะคะ และสถานะฝั่งของยูเครนค่ะ ในตอนนี้ก็ได้เปิดตัวโดรนตัวใหม่นะคะ ที่ถือว่าใหญ่มากๆด้วยกันนะคะก็จะมาพูดถึงตรงนี้กัน เริ่มจากทางฝั่งของรัสเซียกันก่อนนะคะสำหรับความล่าช้าที่เขานะคะจะผลิตเจ้าเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า อย่างเจ้า A-50 AWACS จากทางฝั่งของรัสเซียค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะก็พื้นฐานออกมาแล้วเนี่ยเจ้า A-50 เนี่ยมันพัฒนามาตั้งแต่ในยุคของโซเวียต ก็อยู่ในช่วงประมาณปลายๆทศวรรษปี 1970 จนถึงต้นๆปี 1980 ค่ะ ตัวมันเนี่ยใช้เป็นเรดาร์อย่างชาเมลนะคะ ที่ก็ติดตั้งบนเครื่องอย่าง IL-76 เป็นขนส่งดัดแปลงขึ้นมา ซึ่งหน้าที่หลักของเจ้า A-50 ตัวนี้เลยก็คือในเรื่องของการตรวจจับเครื่องบิน ขีปนาวุธ การจัดการบินของเครื่องบินขับไล่ต่างๆ และตัวมันนะคะยังเป็นคู่แข่งสำคัญโดยตรงจากทางฝั่งของ E3 Sentry จากทางฝั่งของอเมริกาด้วย ที่ทางฝั่งอเมริกานะคะก็ยังคงใช้เจ้าตัว E3 Sentry ต่อ แต่เขาเนี่ยจะไม่ได้ใช้ในตัวใหม่ๆนะคะ อย่างเจ้า E7 Wegatail นั่นเอง ซึ่งสถานะปัจจุบันที่จะมาอัปเดตของเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ก็คือรัสเซียเนี่ยเคยมีเจ้าตัว A-50 เนี่ยอยู่ราวนะคะถึงประมาณ 30 ลำด้วยกัน แต่ถ้าให้พูดถึงเหลือสภาพดีๆจริงๆ ที่สามารถนำมาบินใช้งานได้เนี่ยมันจะอยู่ประมาณแค่ 7-9 ลำเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งถือว่าลดลงไปเยอะมากๆ และโครงการรุ่นใหม่นะคะ อย่าง A50U รุ่นอัปเกรดเนี่ยก็กำลังเดินหน้าอยู่นะคะ แต่แน่นอนว่าในเรื่องของอะไรเรื่องของการคว่ำบาตรในเรื่องของการถูกนู่นนี่นั่นนะคะ ก็เป็นผลในเรื่องของการติดขัดเรื่องชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่มันเนี่ยต้องนำเข้าจากทางฝั่งของชาติตะวันตก ซึ่งเขาเองนะคะก็ถูกคว่ำบาตรไปโอกาสในตรงนั้นเนี่ยมันก็จะได้น้อยลงหรือไม่มีเลยนั่นเองค่ะ ซึ่งในการคว่ำบาตรหรือ sanction นะคะก็เป็นการตัดเส้นทางของ supply chain ไปเกือบหมดทำให้เครื่องตัวนี้เนี่ยไม่สามารถผลิตเองได้ ก็คืออะไหล่ส่วนใหญ่ในตัวเครื่องของ A50 AWACS ตัวเนี้ยมันใช้เป็นอะไหล่จากทางฝั่งของชาติตะวันตกเท่านั้นเป็นส่วนของนำเข้า ดังนั้นนะคะ โอกาสที่มันจะสำเร็จจริงๆเนี่ยก็มีโอกาสน้อยมากๆ เพราะตัวมันนะคะก็ถือว่าสูญเสียไปจริงๆในสนามรบจริงๆนะคะ อย่างในช่วงประมาณต้นปี 2024 ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการยืนยันว่าเจ้า A-50 เนี่ยถูกโจมตีในฐานทัพอย่างมาชูลิชีนะคะในเบลารุสอีกด้วย และในปีนี้นะคะปี 2025 ก็มีรายงานว่าโดรนและก็ขีปนาวุธจากทางฝั่งของยูเครนเนี่ยทำให้เจ้า A-50 เนี่ยเสียหายถึงหลายลำด้วยกันทั้งในเรื่องของที่มันจอดอยู่สนิทแล้วก็ในขณะปฏิบัติการค่ะ ดังนั้นนะคะเครื่องที่เหลือยังคงเหลืออยู่ในคลังอยู่เนี่ยก็คือต้องใช้งานอย่างระมัดระวังที่ไม่สามารถเข้าบินใกล้กับแนวหน้าได้มากนักเพราะมันนะคะเสี่ยงต่อการถูกยิงเป็นอย่างมากถ้าฝั่งของยูเครนเนี่ยจะมีระบบใหญ่ๆมากมายที่เขาก็ได้รับมานะคะอย่าง Patriot อย่างเจ้าแซมที่ก็มีอยู่แล้วนะคะมีหลายระบบที่เขาสามารถป้องกันได้ซึ่งมันก็สามารถตรวจจับ A-50 ของรัสเซียได้และโอกาสยิงนะคะก็ถือว่าสูงมาก นั่นนะคะก็จะเป็นการส่งผลในเชิงของยุทธศาสตร์นะคะที่ว่าก็คืออย่างแรกเป็นการสูญเสียในความได้เปรียบในด้านของการตรวจจับที่กองทัพรัสเซียเองเนี่ยต้องพึ่งพาเรดาร์ภาคพื้นดินแทนซึ่งก็ครอบคลุมไม่กว้างเท่าไหร่แล้วก็ถูกโจมตีได้ง่าย2ค่ะก็ถือว่าเป็นการขวัญกำลังใจที่ก็ถือว่าเสียไปเพราะเจ้า A-50 เนี่ยถือว่าถูกมองเป็นเครื่องบินหรูหราตัวหนึ่งที่ก็หายากพอสมควรการเสียไปแม้แต่ลำเดียวก็จะส่งผลในเชิงของสัญลักษณ์ของมันเชิงภาพลักษณ์ของมันว่ามันเนี่ยอาจจะไม่แข็งแกร่งอีกต่อไป และตัวมันเองนะคะก็ยังต้นทุนสูงอีกด้วยเพราะเครื่องหนึ่งนะคะมูลค่าถึงหลายล้านล้านดอลลาร์ด้วยกันซึ่งราคาการผลิตใหม่ๆเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาเป็นปีๆอีกคือมันก็ผลิตได้แต่ว่ามันก็โอกาสที่จะใช้เงินเยอะก็เยอะพอสมควรแล้วก็การผลิตก็ค่อนข้างนานอีกซึ่งทางฝั่งของรัสเซียนะคะก็ลงงบดังกล่าวเนี่ยไปกับทางฝั่งของทางทหารเยอะแยะดังนั้นในเรื่องของงบการผลิตเนี่ยก็จะน้อยลงไปนะคะและโอกาสจะเกิดขึ้นก็น้อยลงเช่นกัน และก็เป็นการบังคับให้เปลี่ยนยุทธวิธีอีกด้วยก็คือเครื่องบินรบทางฝั่งของรัสเซียเนี่ยก็ต้องบินโดยไม่มีการควบคุมจาก AWACS ตัวมันเนี่ยก็จะเสี่ยงต่อการถูกซุ่มโจมตีจาก F-16 หรือว่า UAV จากทางฝั่งของยูเครนต่อเนื่องไปค่ะ ซึ่งให้สรุปแบบเล็กๆเลยนะคะก็คือรัสเซียเนี่ยกำลังเสียในเรื่องของดวงตาบนท้องฟ้าของตนและก็ในวิธีดังกล่าวเนี่ยก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ในระยะสั้นตอนนี้และถัดมาค่ะจากทางฝั่งของยูเครนนะคะก็ได้ทำการเอาเจ้าตัวนี้นะคะไปเสนอในงานขึ้นมานะคะเป็นโดรนใต้น้ำรุ่นใหม่นะคะที่ก็มีสมรรถนะสูงมากแล้วก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนเกมการรบในทางทะเลดำได้เลยทีเดียวสำหรับเจ้าTOLOKAนะคะสำหรับตัวใหม่ของเขาค่ะ ซึ่งการเปิดตัวของมันนะคะไปเปิดตัวที่งานอย่าง Brave One Defense Tech Valley ปี 2025 ที่เมืองลาวิฟนี่เองซึ่งเป็นการแสดงถึงศักยภาพของอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศของยูเครนที่ก็เขาเนี่ยสามารถโตขึ้นได้เองแล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย ข้อมูลจำเพาะของเจ้าตัวนี้นะคะที่ไปดูมารายละเอียดของมันก็จะมีอย่างเจ้า TLK 400 ที่ความยาวของมันจะอยู่ที่ 4-6 เมตรระยะทำการปฏิบัติการอยู่ที่ประมาณ 1,200 กิโลเมตรสามารถบรรทุกได้ถึง 500 กิโลกรัมและอย่างเจ้า TLK 100 หรือ 1,000 ก็จะอยู่ความยาวนี่ที่ประมาณ 12 เมตรระยะการปฏิบัติการอยู่ที่ประมาณ 2,000 กิโลเมตรสามารถบรรทุกได้ถึง 5,000 กิโลกรัมค่ะ ตัวมันเนี่ยใช้ในเรื่องของการขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าหรือ Electric Propulsion นะคะเป็นในเรื่องของเสียงเงียบแล้วก็สามารถตรวจจับได้ยากและตัวมันยังใช้ในเรื่องของทางใต้น้ำได้และผิวน้ำได้ในการทำภารกิจอีกด้วยค่ะ ซึ่งบทบาทของมันที่คาดว่าอาจจะเป็นไปได้นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการโจมตีเรือรบขนาดใหญ่ เช่นอย่างเรือฟริเกตหรือว่าเรือบรรทุกเสบียงต่างๆ ก็สามารถโจมตีได้ โจมตีในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานอย่างเช่นสะพาน ท่อเรือ แล้วก็ท่อส่งน้ำมันและก๊าซต่างๆ แล้วก็ยังใช้ไปในเรื่องของทุ่นระเบิดเคลื่อนที่แบบอัตโนมัติในการวางทุ่นต่างๆ แล้วก็สามารถระเบิดได้ แล้วก็เป็นการสร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาเช่นกันนะคะ ที่รัสเซียในตอนนี้เนี่ยก็ต้องระแวงมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะตนนะคะก็เริ่มจะไม่มีอำนาจนะคะในทางของกองทัพเรือเนาะก็มันเกิดเหตุการณ์มากมายตรงกองทัพเรือดำของเขานะคะ ก็เขาต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นทำให้บริเวณแห่งนี้นะคะ ที่ทางฝั่งของยูเครนเนี่ยเอามาใช้งานในบริเวณของทะเลดำนะคะ ก็จะเป็นทางฝั่งของยูเครนที่ก็จะเริ่มมีอิทธิพลมากขึ้นค่ะ พอจุดเด่นของเจ้าตรงนี้เลยนะคะ ก็คือราคาถูกกว่าการสร้างเรือรบหรือเรือดำน้ำมหาศาล และตัวมันยังใช้เป็นหลักการอย่าง Asymmetric Warfare ที่ใช้ในเรื่องของต้นทุนต่ำ สามารถทำลายเป้าหมายราคาแพงได้ และในการตรวจจับใต้น้ำก็จะยากกว่า UAV บนฟ้าอีกด้วยค่ะ ส่วนในด้านของความท้าทายของมันนะคะ ก็ยังคงต้องพัฒนากันต่อไป ก็คือการสื่อสารใต้น้ำเนี่ยก็ยังคงเป็นปัญหาใหญ่อยู่ อย่างแรกคือในเรื่องของคลื่นวิทยุที่อาจจะไม่ทะลุน้ำได้นะคะ ก็คือตัวมันก็ไม่สามารถทะลุได้ มันอาจจะต้องใช้ในเรื่องของสัญญาณเสียง หรือการตั้งโปรแกรมล่วงหน้าไปนะคะ ในการส่งสัญญาณ และในเรื่องของความคงทน แล้วก็การบำรุงรักษาในใต้น้ำเค็มอีกด้วย ก็คืออาจจะมีปัญหามากมายที่ก็ต้องแบบว่าแก้ปัญหากันต่อไป และในเรื่องของการผลิตเองค่ะ ที่ก็มีจำนวนมากนะคะ อาจจะยังต้องใช้เวลาพอสมควร ถึงจะต้องการมันมากแค่ไหนต้นทุนต่ำแค่ไหน แต่ถ้ามันต้องผลิตในแบบล็อตที่มันใหญ่ๆเนี่ย ก็ใช้เวลาพอสมควรกว่าจะได้ใช้งานจริง ๆ ค่ะ ดังนั้นนะคะก็สรุปได้ว่า TOLOKA เนี่ยก็ไม่เพียงแค่เป็นอาวุธใหม่ แต่มันก็เป็น game changer ที่สามารถเปลี่ยนสมดุลในทะเลดำได้ ที่เขานะคะจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นสำหรับเจ้าตัวนี้ค่ะ สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเหมือนในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ